ทุกประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าสนใจมากว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้คือลูกจากด้านข้างมันมาแรงเราก็ไม่รู้นะว่าสัปดาห์หน้ามันยังเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าสัปดาห์แรกเนี่ยคือเอกฉันท์เลยจำนวนประตูที่เกิดขึ้นกับ
อือฮึ
สิ่งที่ทุกทีมทำเดี๋ยวต้องถามทั้งทั้งสองท่านว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลในช่วงเกมแรกๆเพราะว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ทีมใหญ่ไม่ชนะเลย ไม่ชนะเลยไม่ว่าจะเจอทีมในเกรดไหนก็ตามนะเออทั้งที่จริงๆทีมในเกรดน้องใหม่หรือกลางตารางเนี่ยเก็บตัวช้ากว่าด้วยซ้ำไป แต่กลายเป็นเรี่ยวแรงไม่ได้หนีกันเลยนะครับจากการ ยิงประตูกันในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห เนี่ยครับ ยี่สิบสองประตู นะครับ ซึ่ง สิบประตูจากยี่สิบสองลูกที่เกิดขึ้นทั้งหมดแปดคู่พี่โอ๊ตเซอร์เดต
ครับ
ครับ
สิบลูกมาจากการเข้าทำด้านข้างเลยเป็นที่มาของหัวข้อนี้เราจะคุยกันแล้วก็การเข้าทำจากด้านข้างเนี่ยก็ต้องขอความรู้ทั้งสองท่านว่ามันมีกี่ลักษณะ นะเพราะว่าการเปิดด้านข้างมันก็มีหลายแบบแล้วก็คนเข้าใจผิดๆว่าจริงๆการเปิดด้านข้างมันคือต้องเป็นลูกโด่งเดียว
อือฮึ
ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่
ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าคำว่า cut back สี่ประตู late cross ห้าประตู early cross หนึ่งประตูมันเป็นยังไง นะครับภาพรวมเป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเฮ้ยแต่ละแต่ละลูกมันเป็นยังไงลองดูนะครับว่าการพยายามเข้าทำลูกด้านข้างมันมีสถิติบอกมาอยู่เหมือนกันจากทุกทีมแปดคู่ อ่า นี่ครับ ขึ้นมา ตัวเลขทั้งหมดเปิดบอลรวมทุกทีมนะแต่ละคู่สามร้อยสิบครั้ง
อือฮึ
เปิดบอลสำเร็จเนี่ย คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม
โอ้แต่แต่
อ่ะพี่โอ๊ตวิเคราะห์หน่อยมุมนี้เพราะว่าจริงๆเป็น commentator ของพวกฟุตบอลฟุตบอลนอกเนี่ยจะเห็นคุณภาพของลูกด้านข้างเป็นยังไงครับกับฟุตบอลไทยถ้าเปรียบเทียบกัน
ก็ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสนุกนะแล้วเหลือเชื่อกับคู่คู่สุดท้าย
ครับ
สุโขทัย
อ่า
เปิดบอลห้าสิบแปดครั้ง เราย้อนกลับไปว่าห้าสิบแปดครั้งเนี่ย ศูนย์หน้าของสุโขทัยกับศูนย์หน้าของ ลำพูนตัวเล็กตัวใหญ่
อืม
อย่างโอเคเปรียบเทียบง่ายๆที่ผมพูดคู่สุดท้ายก่อนเพราะว่าไปดูเทโรกับ บี จี
อ่ะครับ
เพราะเทโรกับ บี จี เนี่ยศูนย์หน้าโอเคอ่าศูนย์หน้าเกาหลีของเทโรตัวเล็ก
บูบูกุนยองอ่ะ
แต่มุกขึ้น take สูงค่อนข้างที่จะสูง
เออ
ธีรศิลป์ take สูง set play จาก บี จี ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
อืมครับ
แต่น้อยกว่าคู่สุดท้าย
เออถ้าเราดูรายละเอียดนะใช่ใช่
ดูรายละเอียดแค่แค่แค่เราดูแค่ตัวเลขนะเราดูแค่ตัวเลขเราเราดูแค่ตัวเลขว่ามันเป็นยังไง
ครับ
นะครับอย่างคู่อ่าท่าเรือสามสิบเจ็ดครั้ง สามสิบเจ็ดครั้งโอเคปกรณ์อาจจะไม่ได้ลง
อ่า ครับ
แล้วก็อะไรหลายๆอย่างโดยที่มีปัจจัยด้วยการเจอที่ต้องยอมรับว่านครปฐมก็เล่นค่อนข้างที่จะดี
ใช่ใช่ครับนะครับอันนี้คือรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวจะลงเป็นแต่ละคู่แต่ละลูกเพื่อให้เห็นทุกวิธีการแล้วพอเห็นทุกวิธีการเนี่ยทั้งสองท่านน่าจะให้ความรู้กับพวกเราได้นะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนลูกของเมืองทอง
ครับ
หัวข้อที่ทีมงานตัดมาว่าเป็นเป็น late cross
ครับ
นะครับเดี๋ยวลองมาดูซิว่าเป็นยังไง ชึบ
เนี่ยคือการปีกเนี่ยเข้าจุดนะเข้าจุด อันนี้คือจุดที่ early early pass
ครับ
อืม
เป็นจุด
เขาบอกเป็นจุดที่
จุดตาย
จุดตาย killer pass อ่ะจ่ายค่ากองหลังกับประตูจะกลัวลูกนี้มาก
อ๋อ หมายถึงพื้นที่บริเวณตรงนี้แหละครับ
ใช่ครับ
ลักษณะการเล่นอย่างเงี้ยนะ
มันจะมีสเปซมีพื้นที่
ใช่
ที่กองหลังยังทุกคนยังวิ่งหันหน้าเข้าหาประตูตัวเอง
อ่ะเซอร์บายครับดูเลยครับ
คือถ้าหลุดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถ pass เข้ามาแล้วก็เข้าจุดอะไรเงี้ยมันก็ มันป้องกันยากอ่ะมันก็ป้องกันยากเพราะกองหลังพวกนี้ก็เสียตำแหน่งหมดแล้วนะแต่เขาก็จ่ายจ่ายสวยมากปีกเนี่ยถ้าหลุดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาสามารถใช่ไหม
อืม
คัตแบ็ก
cut back หรือว่าถ้ามีตัวก็ late cross หยอดไปเสาสองอะไรเงี้ยนะหรือ
อ่าเสาสอง
early pass ได้ถ้าจุดนี้ถ้าจุดตรงนี้คือ early pass นะเป็นจุดของการ early pass ถ้าจุดตรงนี้เป็นจุดของการ cross over cross over คือ Beckham cross อ่ะเพราะฉะนั้นตัวที่จะเข้าจุดเนี่ยเขาต้องรู้ว่า มาถึงจุดนี้จะ cross อะไรจะเข้าจุดตรงไหน ถึงตรงนี้ จะเข้าจุดไหนถึงบอกว่าแทงเปี้ยงเปี้ยงโฉบปั้งเข้าไปนี่คือลูกที่อันตรายที่สุดเขากลัวที่สุดเขาวิจัยมาแล้วว่าลูกแบบนี้มันป้องกันยากกองหลังกับประตูจะกลัว
อ๋อ ซึ่งประตูนี้ก็สมบูรณ์ตามสถานการณ์ที่เซอร์บอกนะครับ
สมบูรณ์ ใช่
ลองดู คือถ้าไม่เห็นปลายทางเนี้ยก็มองเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดเราดูตั้งแต่จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
อ่าเราก็จะเห็นนะครับว่า มันเป็นการเขาทำที่มีรูปแบบแล้วเชียงราย ชอบมากสถานการณ์นี้
เนี่ยการจ่ายการจ่ายเนี่ยการจ่ายเข้าจุดเนี่ยเข้าจุดเห็นไหมจุดจุดปั๊บจุดเนี่ยจุดปุ๊บเนี่ยนะแต่วันนี้เขายัง
ปุ๊บ
คือพาสไป ลอดขากองหลังแต่ถ้าเกิดว่า
อ่าติดกองหลังก็
พาร์ทหน้ากองหลัง
อาจจะติด
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าพัดไปข้างหน้าอีกหน่อยแม่นๆปุ๊บเนี่ยเปี้ยงเป็นลูกจบเป็นลูกที่เขาแบบคนเปิดก็เปิดให้ดีและคนวิ่งก็วิ่งเข้าจุดพอดีนะคือจุดจุดจุดในการ
อ่าพาร์ทอ้อมไปเลย
จุดในการที่จะมา early pass เข้าไป
คอร์
นะ
อืม
บางที่ผมอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ early pass เนี่ยบางที ยัดเข้าไปให้มงแรงๆก็ได้หรือกับพื้นก็ได้หรือว่า ไปปั๊บได้ให้ประตูปัดออกมาปุ๊บแล้วพวกแถวสองยิงหรือว่ากองหลังสกัดปิ้นเขาข้างตัวเองมีเยอะเลย
อ่า ถึงบอกว่าฟุตบอลบางทีมันไม่ได้สมบูรณ์หรอกบางทีเราย้อนกลับมาดูสิ่งที่เราได้ประตู
ใช่
การซ้อมยังดีกว่าด้วยซ้ำถูกไหม
ครับ
อ่า
อย่างที่โคลัมเบียใช่ไหมอันเดรสเอสโคปาที่โดน early pass เนี่ย โดน pass ไประหว่างกองหลังกับประตูแล้วก็สกัดเข้าข้างตัวเองแล้วกลับ
สไลด์จิ้มเข้าประตูตัวเอง
อ่า
กลับไปโดนยิงเสียชีวิต
ตอนนั้นเขาโดนโดนข้อหาว่าเหมือนกับเขาล้มบอลใช่
ล้มบอลอ่า
ใช่ลูกนี้คือลูกฆ่าเขาเรียก
ครับ
killer pass หรือ early pass จ่ายฆ่ากองหลังกับประตูเลย
อืม อันนี้เป็น คู่ของตราดกับชลบุรี พื้นที่เปิดเยอะเหมือนกันนะพี่โอนะ
ครับ
ใช่ด้านข้างนี่หลุดเลย
นี่ไงที่เราพูดกันจากลูกเมื่อกี้ใช่ไหมต่อเนื่องได้ไหม
ใช่ครับ
ต่อเนื่องคู่ของของเมืองทองเชียงรายได้ใช่ไหมพี่อ่ะ
เมืองทอง อ่าฮะนี่คือเปิดเปิดอ้อม อ้อมกองหลัง
อ่าครับ
แล้วไป
อันนี้คือจุด early pass
ใช่ครับ
แล้วก็ pass ไประหว่างกองหลังกับประตูเนี่ย
ใช่
เนี่ยนี่คือลูกที่น่ากลัวเลยถูกไหม
ใช่ เขาวิเคราะห์มันวิจัยไว้ว่าน่ากลัวที่สุดป้องกันยาก กองหลังก็ประตูกลัวมากลูกนี้กองหลังก็กลัวสกัดปิ้นเข้าข้างตัวเอง
อ๋อ
ประตูก็กลัวแบบ ปัดออกมาแล้วโดนซ้ำหรืออะไรเงี้ย
อ่าบางทีออกมาชนกันก็ได้นะ
ชนใช่ออกมาชนกันก็ได้ลูกนี้คือ
ขอ ขออนุญาตครับลองย้อนดูภาพนี้นะคนที่ยิงเนี่ยคือคนเนี่ยครับ
ครับ
คนที่ยิงคือคนนี้นะ
ณัฐวุฒิสุวรรณโยธา
คนคนที่มงมงชงตั้งแต่แรกแล้ววิ่งวิ่งไปตั้งแต่
จังหวะแรกเออจุดเริ่มต้น
ถึงบอกไงว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง position ที่จะเป็นศูนย์หน้าเนี่ยไอ้คนกองกลางที่ตัดบอลได้เลยมันจะวิ่งไปพื้นที่ที่
อ๋อ
เหมือนลูกที่สุโขทัยยิง
เออ
ใช่ใช่
ครับครับ
<laughs> แล้วด้วยด้วยตัวน้องเขาเองอ่ะ คือผมก็เคยร่วมเล่นกับเขาในระยะสั้นๆที่ตอนอยู่ราชนาวีเป็นเป็นเด็กที่มี speed เร็วยิงบอลหนัก แล้วมีสัญชาตญาณในการการการเข้าไปยิง
อ่านี่ก็นี่ลูกศิษย์เซอร์เนี่ยณัฐวุฒิอ่ะ
เนี่ย เนี่ยนี่นี่คือนี่คืออยู่ตรงนี้ถูกไหมเซอร์นี่คืออยู่กลางสนามเลยนะ
เออ
นี่คุณว่าป้องกันยากไหมล่ะป้องกันยากไหมยากนะก็จ่ายไประหว่างกองหลังกับประตูเนี่ยกองหลังก็บอกอย่างที่บอกแล้วสกัดยาก ประตูก็กักกักจะออกไม่ออกกลัว
อ๋อ
ใช่
ชนกันบ้างกลัว
เออ
คือคือถ้าประตูไปอ่านก็เดี๋ยวโดนยิงเสาแรกอีก
ใช่
อ่าครับ
ถ้าจะออกมาบล็อกอย่างที่ออนบอกจะต้องออกมาปิดปุ๊บแม่งโดนยิง
คือคือมัน
อ่า
เสาแรกเสียฟอร์มหนักขึ้นอีก
มันมันกักเกมรับแทบจะทุกพื้นที่เลยถูก
ใช่ครับ
ใช่
ไหม
ใช่ครับแต่สุดท้ายมันก็คือ timing อ่ะคำเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ฟุตบอลมันคือ timing ที่
อ๋อ
มาจากการฝึกซ้อมไหมใช่แต่ในสนามแข่งขันจริงๆอ่ะ
อ่าถ้าธนาเศรษฐ์ตัดสินใจช็อตที่จ่ายอันนั้นไม่ดีลูกนี้ก็เฉยๆถูกไหมก็ไม่ได้ประตูไปจบแค่นั้นเองแต่ดูดูจังหวะเขารอคือ
ใช่ครับ
พอดีมากนะพี่โอ๊ต
คือเขายึกรออยู่ทีสองทีแล้วก็ค่อยเปิดแล้วก็เปิดดีด้วยแหละ
ครับ อืม
แล้วก็คนเริ่มเกมก็คือเขาด้วยนะ
คือ
ใช่
คือเบนซ์เบนซ์ณัฐวุฒิเขาเป็นนักบอลที่เล่นตรง playmaker ได้ดีเขาทำเกมแล้วก็เขารู้จังหวะที่จะไปอ่ะอ่าเขาจังหวะที่จะไป
สอดแทรก
ใช่
ค่อนข้างที่จะเก่ง
อ่า
อืม อ่าเป็นหนึ่งลูกนะครับที่น่าเอาไปศึกษาในการฝึกซ้อม
ลูกนี้ลูกนี้ถือว่าสวยมาก early pass ได้สวยมาก
ครับ
ค่ากองหลังกับประตูอะ
คู่คู่ที่ผมพากอยู่ผมบอกว่าตอนเปิดอ่ะมันได้อารมณ์เหมือนฟุตบอลนอกเลย
อ่าฮะ
จะวงจังหวะ
แต่เนี่ยเวลาแบ็คหลุดตำแหน่งแล้วเสียปุ๊บเนี่ย นะลูกเนี้ย สวยนะเนี่ยจ่ายค่าเลยง่ายๆกองหลังก็ไม่รู้จะทำไง
ทำอะไรไม่ได้ คนไปบังบอลก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาจะเปิดเหมือน
ครับ
curve หลบตัวอยู่แล้ว
อืมเกมรับเวลาจัดการเงี้ยพี่โอ๊ตสุดท้ายพอเวลาเสียบอลทุกคนก็มุ่งหน้าแต่จะไปที่ประตูถูกไหมคือคือไม่มีใครที่ที่บางทีโค้ชชอบบอกว่าแล้วมองแต่บอลไม่มองคนแต่สถานการณ์นี้
ถูกครับ คือมัน
ใจมันไปตรงหน้าประตูนะ
คือคือมันมีหลักการแล้วแต่ถามว่าหลักการมันช่วยได้ไหม ลองนึกภาพถ้าเราเหนื่อยๆอ่ะรถเครื่องร้อนๆอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะคือเราสมองเราสั่งการอะไรไม่ได้มันแค่แค่เสี้ยววินาทีผมมองว่า
อืมครับ ครับ
ถ้าซ้อมย้ำๆบ่อยๆ intensity ความเข้มข้นบ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวมันจะจำเองเหมือนกล้ามเนื้อมันก็จะจำของมันเองแต่ในเสี้ยววินาทีอะรถใช้ร้อนๆมันยังพังได้อะอันนี้คนมันก็ลืมได้เหมือนกัน
อ่า อ่าครับ
มันมันมีอะไรได้ทุกอย่างในฟุตในโลกกีฬาและโลกฟุตบอลครับ
อันนี้คือต้องยอมรับว่าเกมรุกเขาสร้างเกมไปเข้าจุดได้พอดีเ
อืม
อ่าใช่
ขาสร้างเกมไปได้สวยด้วย
อ่า
แล้วก็ทำทำลายแนวรับโดยเฉพาะแบ็คเนี่ยหลุดตำแหน่งไปแล้วหลุดตำแหน่งไปแล้วคือเขาเจาะตรงนั้นแล้วก็เขาสร้างเกมไปได้สวยแล้วก็จังหวะทำเนี่ยเขาเขาทำได้พอดี
อืม
timing พอดีมาก อันนี้คือต้องต้องยอมรับว่าเขาเซตเกมสร้างเกมไปได้ดีไปเข้าจุดพอดีแล้วเขารู้ว่าจะต้องทำไง คนที่จะเข้าทำอ่ะกรุ๊ปบิวอัพก็ทำไปสวยกรุ๊ป finishing เขาก็
ใช่
อืม
เข้าจุดพอดีปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าสมบูรณ์แบบอ่ะ เนี่ย โอเค คือ เมืองทองรับสูงด้วยนะ สูงทำให้มีพื้นที่ และตัวเปิดอะนะเขาเปิดได้ดีมาก
อืม
แบ็คหลุดตำแหน่ง
ต้องชมศิวกรก่อน
อ่า อ่า
ครับ
แบ็คหลุดตำแหน่งแล้วเปิดไปดูจุดดูจุดนะครับ จุดเนี่ยการเปิดบางทีเปิดชิ่งชิ่งไปก็ได้ หรือบางทีก็วางทะแยงข้ามมาก็ได้ วางข้ามมาปั๊บนะเข้าจุดเขาพาเข้าไปเนี่ยแล้วก็ นะเข้าจุด ถ้า cut back หรือ cut back หรือ late cross นะก็คือจุดนี้นะแล้วถ้า early pass ก็คือ เปี้ยงเข้าไปอย่างนี้ หรือว่า Beckham cross หรือ late cross เอ้ย Beckham cross หรือว่า cross over ก็จะ cross ข้ามมาเนี้ยอันนี้เขาเข้าทำที่จุดเลยแล้วตัววิ่งไปก็มาพอดี timing พอดีเลยนะ
อืม
อันนี้คือเขาทำเกมมาสวยมากเข้าจุด นะเข้าจุดเลยนะ
เออวันนี้เราเชิญเซอร์มาเนี่ยก็คือหัวข้อพวกนี้คือเซอร์เดชเขาเขาชอบเรื่องของการเปิดด้านข้างอยู่แล้ว
ใช่ เอาตรงๆนี่ผมมานั่งอยู่เนี่ยผมเหมือนย้อนกลับไปตอนที่ผมเล่นอ่ะเขาก็สอนเซอร์เซอร์เซอร์ก็สอนแบบนี้คือผมก็นั่งกันอยู่อย่างเงี้ยก็นั่งเออแล้วก็ฟังแล้วเราตอนนี้เราไปเป็นโค้ชเองเราก็ได้ความรู้อะไรหลายอย่างอย่างเงี้ย
เป็นผู้เล่นอ้าวเหรอครับ แล้วพี่โอ๊ตก็หยิบมาใช้
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือจุดบางทีเขาบอกลูกเนี้ย มันอันตรายที่สุดคือ pass ไประหว่างกองหลังกับประตูลูก early pass เพราะฉะนั้นมันไม่ว่าจะเป็นจ่ายมาให้ศูนย์หน้าศูนย์หน้าพลิกปุ๊บแทงเปี้ยงมาปุ๊บแล้ววิ่งจังหวะเดียวโป้ง เนี่ยมันรวดเร็วจนกองหลังกับประตูไม่สามารถที่จะป้องกันได้ นะมันเขาเรียกว่า เออเขาวิเคราะห์มาแล้วว่ามันไม่อันตรายมากแต่การจะทำมาถึงจุดเนี้ยมันยากนะ บางทีบางทีกองหลังมายืนปิดอะไรเงี้ยนะก็ทำไม่ได้แล้ว ก็ต้องเล่นลูกอื่นก็ต้องไปถึงเส้นหลังแล้ว cut back หรือ late cross มา มันต้องหาวิธีการหรือว่านะ ตัดเข้ามายิงหรือว่าไปจุด blind side ที่ ที่คริสซองโดเล่นน่ะนะ
อ่าครับ
cross แบบ blind side แบบ in-swing เข้าไปให้แถวสองแถวสองขึ้นมาเล่นอะไรเงี้ยนะคือจุดต่อจุดอะนะแล้วก็การเลือก ผู้เล่นบิวอัพมานะผู้เล่นบิวอัพเข้ามาแล้ว ส่วนผู้เล่น finishing จะเข้าจุดทันไหม มันก็ต้องอยู่ที่นะ timing นะ timing
อ่า นะครับอ่านี่ก็เป็นเบื้องต้นนะขอบคุณเซอร์เด็ดด้วยนะครับกำลังคันไม้คันมือพี่โอ๊ต อยากทำงานโค้ชต่อไงพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอจังหวะอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสด็จต้องไป ทำทีมชาติใช่ป่ะ รอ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 เล่นรอเล่นรอเล่นเอาแล้วเอาเปิดไฟเปิดไฟไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยเราไป เราไปจุดกระแสกันเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา เอาแล้วแต่ปั่นอีกแล้ว เออ